Breyton Sure รถรู้คู่ทะเบียนสวยประสบการณ์ 30 ปีไม่มีถอย คัดสรรเกรดเอทุกคัน เลือกได้เป็นร้อยรถสวยไม่น้อยซื้อแล้วมีแต่รอยยิ้มบริการการขายดูแลไม่ทิ้งกัน รับประกันทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมปลอดภัย 1,000%โปรโมชั่นมากมายให้เลือกสมใจ Breyton Sure รถ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการรถแซ่บเว่อร์ค่ะ วันนี้ยินมาแนะนำ Mercedes-Benz C250 Coupe AMG Dynamic โฉม W205 ค่ะ รถคันนี้เป็นปี 2016 เลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ 126,000 โลเท่านั้น กับราคาปรับลดพิเศษเลยค่ะ 1,359,000 บาทเท่านั้น ด้านหน้ามาพร้อมกับความสปอร์ตอย่างลงตัว ด้วยชุดแต่ง AMG Body Styling ไฟหน้า LED High Performance ล้อแม็กอลลอยขนาด 19 นิ้วค่ะ ภายในมาพร้อมกับเบาะ AMG Package สีแดง เร้าใจ มาพร้อมกับเบาะปรับไฟฟ้าค่ะ Memory Seat 3 ตำแหน่ง พวงมาลัย Multi Function ได้เป็นระบบเปลี่ยนเกียร์แบบ Paddle Shift แล้วก็ได้เป็นเกียร์คอ 9 Speed ค่ะ หน้าจอกลางขนาด 8 นิ้วค่ะ รองรับครบทุกฟังก์ชัน ถัดลงมาเป็น Air Auto ปรับแยกอิสระได้ซ้ายขวา พร้อมกับนาฬิกาอนาล็อก วัสดุตกแต่งภายในเป็นแบบลายไม้สุดหรูค่ะ ได้เป็น touchpad มาให้เอาไว้ควบคุมและสั่งงานผ่านหน้าจอนั่นเอง ยังไม่พอค่ะ ด้านบนยังมาพร้อมกับหลังคา panoramic sunroof สามารถเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้าค่ะหรูหราสปอร์ต และก็ยังมาพร้อมกับออปชันที่จัดเต็มมาก ๆ เลยนะคะ แล้วคันนี้ลูกค้าเป็นเจ้าของได้ในราคาที่คุ้มมาก ๆ ค่ะ 1,359,000 บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าดูได้เลยนะคะ หน้าร้านเราตั้งราคาอยู่ที่ 1,459,000 วันนี้ลดไปเลยค่ะ 100,000 บาท วันนี้เอาราคาดีๆไปเลยค่ะ 1,359,000 บาทเท่านั้น ปลายรถจะเป็นทรง slope สวยๆ แบบนี้เลย มาพร้อมกับไฟท้ายแบบ LED ค่ะ ชุดแต่ง AMG รอบคันเป็นท่อคู่โครเมียมแบบนี้เลยค่ะ ฝากระโปรงท้ายนะคะ มาพร้อมกับระบบเปิดปิดแบบ Hand Free Access ค่ะ ด้านในนะคะ กว้างขวางค่ะ สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะนะคะ สามารถพับเบาะได้ทั้งสองฝั่งแบบนี้ได้เลยค่ะสำหรับลูกค้าที่ชอบก็จัดได้เลยคันนี้ฟรีดาวน์0%ผ่อนอยู่ที่ 21,000 บาทเท่านั้น และก็ยังมีรับประกันหลังการขายสูงสุดตามเงื่อนไข 2 ปี 70,000 โลอีกด้วย สนใจโทรเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 082-856-000 หรือ @ADD9999 แล้วพบกันที่ Breyton Sure นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ซื้อกับเรามีแต่ความสุขเต็มหัวใจ อืม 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 Breyton Sure ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน รถมือสองคุณภาพดีพร้อมให้คุณมั่นใจ เลือกเราไม่มีผิดหวังไม่ต้องกลัว Breyton Sure